กระเทียมพริกไทย น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำ คนให้เข้ากัน รสดีรสหมู หนึ่งช้อนโต๊ะ เนื้อสับน้ำต้องการ ใส่ลงไปคลุกเคล้าผสม คลุกเคล้าให้เข้ากัน คลุกเคล้าจนเข้ากันเอาไปตั้งทิ้งไว้แช่ในตู้เย็นประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที จากนั้นเอาเนื้อที่หมักใส่ในหม้ออบลมร้อน เรียบร้อยพร้อมเข้าเตาเวฟเตาอบ ตั้งอุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ตั้งเวลา สิบ นาที พอครบ สิบ นาทีแล้วค่อยกลับด้านอีก เจ็ด นาที เริ่ม รอ ครบ สิบ นาที เปิดมา กลับด้านแล้วต่ออีก เจ็ด นาที ตั้งไป เจ็ด นาที รอ เสร็จแล้วไปดูหน้าตากัน ชุ่มฉ่ำชุ่มชื่นชื่นมื่นหัวใจ ขึ้นเคียงพร้อมหั่น